สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำที่ใส่ดินสอจากไหมพรม อยากรู้ก็ไปดูกันเลยค่ะ
ขวด กรรไกร มีด ไหมพรม ไม้ไอติม กาว อุปกรณ์ตกแต่งค่ะ ใช้มีดตัดที่ขวดตามขนาดความยาวที่เราต้องการ พอได้ขวดครบทั้ง 3 อันแล้วนะคะ เราก็จะวางไว้ค่ะ และนำไหมพรมมาถัก พอถักไหมพรมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอากาวมาทาที่ขวดที่เราตัดไว้ค่ะ ทาให้รอบเลยนะคะ แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำไหมพรมที่เราเตรียมไว้นะคะ มาพันให้รอบเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ และนำมาติดกันให้ครบทั้งสามค่ะ
เสร็จแล้วนะคะที่ใส่ดินสอจากไหมพรม